สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าช่อง Chaos Family นะครับ เมื่อเช้านี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับ ตอนที่พนักงาน มาทำงานแล้วก็ขนของ โชว์หน้าร้านนะครับ แต่จะมาถ่ายตอนเก็บของเข้าร้านนะครับ ว่าจะใช้เวลากี่นาที นะครับ โดยปกตินี่ขนของออกหน้าร้านก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ขนของเข้าร้านนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะนานเท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ เตรียมเก็บของแล้วพวกนี้เก็บของเลย บรรยากาศบ้านหนองแวงก็ประมาณนี้ครับ วันนี้เงียบมาก ทางนู้นก็เก็บโกดังนะฮะ เก็บโกดังแต่ละคนนะครับ เรามาดูกันครับว่าพนักงานเหรียญทอง จะเก็บของเข้าร้านใช้เวลาเท่าไหร่ ปกติไม่ถ่ายคลิปนี้ก็ โอเคนะครับ แต่ถ่ายคลิปเพิ่มขึ้น ไม่รู้จะยังไงนะครับวันนี้ วันนั้นที่ได้ปิดโกดังพูดแล้ว ตัวนะ เก็บของเข้าร้านนี่ น้ำมือเศร้าสัวสิร่วมโตกันได้ แต่ยามมือแรงนี่มันอยู่พร้อมกัน บางคนก็มาเช้าก็เช้าจริงๆ คนมาสายก็สายทุกวัน จักมันเป็นอีหยังดอก ฉันไม่ได้พูดให้ใครนะ ฉันพูดรวมๆนะ ไม่ต้องยิ้ม คนมาเช้านี่เปิดประตู 7:30 นี่นั่งรอที่โต๊ะแล้ว คนมาสายนี่2 โมงแล้วยังไม่ค่อยเห็นเลย เพื่อนเขาตอกบัตรขนของแล้ว ของหน้าร้านก็เยอะอยู่นะฮะ เฮียถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มต้นนะ มาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ประมาณ2 นาทีฮะ มาดูฝั่งนี้ทำไมไม่มีใครมาช่วยวุ้นเส้นเลย อันนี้เสมียนนะฮะเสมียนแต่ว่าแบกหามได้ทุกอย่างนะครับ แบกปูนเทละ2 สอบคุณทุกคนเนี่ย ต้องห่วง นี่ไอ้ครีมมี2 นาทีใช่ไหมมีขายลูกชิ้นด้วย ตอนเช้าไปขายลูกชิ้นนะครับเพราะว่าผมก็ทำ ขายลูกชิ้นด้วยขายลูกชิ้นแฟรนไชส์วรารัตน์นะฮะ ที่ปั๊มน้ำมัน แบ่งกันไปนะครับ นี่ก็น้องๆนะฮะเสมียนสาวสวยนะครับ สายก็มูนั่งกันนี่ บ้านไก่ก็มู บ้านยุคาคืบนี่นะ ขี่มอไซค์เนี่ยบ่พอ2 นาทีบ่พอนาที นี่ลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับไปดูคลิปได้ฮะดังมากคนนี้ ชื่อค่ายมวยอะไรนะ ฮะ ไม่ค่ายมวยอะไรนะนี่ ฮะ อันนี้เป็นนักมวยนะครับพนักงานผมคนนี้18 ปีนะครับแต่ หน่วยก้านไม่ต้องห่วง แบกปูนเทละ8 สอบเพื่อนนี่ สันใหญ่วะ นี่ก็เอ็กนะฮะ เอ็กนี่ก็โอ้โห ออกแรงหน่อยเอ้ย พ่อค้าหอยทอดนะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ ส่งของขับรถส่งของแบกของทำอาหารด้วย ทำอะไร ทำอะไร โลภเด้อหักเงินเดือนเด้อบอกไว้ก่อน หักอย่างเดียว ขนของออกยามมื้อเช้าใช้เวลาครึ่งชั่วโมง บ่ทันกับชั่วโมงหนึ่ง โอ้ทางนู้นปิดโกดังนู้นแล้วนะฮะกำลังปิด ตูนี้ ล็อกดีๆด้วยล่ะทางกัน ประตูสีเด้ อันนี้หนุ่มเบียร์นะฮะหนุ่มเบียร์มาเช้าที่สุดของร้านแล้วครับ
หมดแล้ว
<laughs> คนนี้มาเช้าจริงๆบ้านไกลด้วยแต่มาเช้าทุกวัน
บางวันก็ไม่มาเลย
บางวันก็ไม่มาเลย ขันเมียหายมันกับบ่มา วันไหนมีงานเยอะๆก็ไม่ค่อยเห็นหน้าหรอก วันไหนไม่ค่อยมีงานนี่มาก่อนมูโหลด อ๋อลืมยังไม่แนะนำนครเลยวันนี้ วันนี้นครไปที่ทุ่งนาลุงพลมา ใช่ไหม นครไปส่งทรายที่ทุ่งนาลุงพลมาครับวันนี้ทำให้ยูทูบเบอร์ทางนู้นได้หนึ่งคลิป ใช่ไหม เนี่ยเห็นทุ่งนาได้หนึ่งคลิปจากนคร เอาทรายไปลง อ้าวกล้วยไม่มีใครกินกล้วยเลยบอกมาให้นะเอาไปหน่อยวุ้นเส้น ฝุ่นแป๊บเดียวสิแล้วแหละขนของ การทำงานของร้านเราก็ไม่เครียดนะครับ แต่กดดัน ปิดคอมนะฮะทางนี้เขาก็ ฝ่ายขายนะเขาก็จะปิดคอมนะฮะคอมที่เป็นโปรแกรมขายนะฮะ ไล่ปิดคอมทีละเครื่องนะฮะ ตื่นเช้ามาเขาก็จะมาจัด พนักงานขายนี่มาถึงปุ๊บเขาจะทำความสะอาดโต๊ะเขาก่อนเลยนะครับแล้วก็เปิดคอมไว้นะฮะแล้วก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ตัวแม่ไว้นะครับเพื่อที่จะพร้อมในการขาย ส่วนพนักงานผู้ชายนะครับมาถึงเขาก็จะ กวาดหน้าร้านขนของออกนะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่เพราะว่าทั้งจักสีสูบยาแน่จักสีเข้าห้องน้ำแน่ หลายขั้นตอนพวกนี้8 นาทีเห็นบ่ปิดร้าน8 นาทีเท่านั้น แตกต่างบ่ถ้าย้ำมือเศร้า ตอนเช้านี่ทำงานนี่ สัวสีมาฮอดสัวสีขนของกับเป็นชั่วโมง ชั่วโมงเตือน ไปขนของเข้าบ้านปิดร้านละ8 นาที คุณเก็บกระเป๋าเลยพี่น้องที่เมื่อแล้ว อะไรไม่ยังเลยแล้ว เก็บเก้าอี้ตรงนั้นด้วยเด้อ โกดังลงรถเด็กเก็บแล้วเปล่า เห็นไหมครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ขนของยามเช้า ครึ่งชั่วโมง ปิดร้าน ปิดร้าน8 นาที อารมณ์บดีมือนี้บ่อยเบิร์กันจะคน โอเคป่ะ
อ๋อพูดออกสื่อบ่ได้เด้
<laughs> ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ